สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแก่งคอย Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะอีซูซุแก่งคอยของเรานะคะ ก็มีแคมเปญดีๆมาฝากลูกค้ากันค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในเดือนมีนาคมของเราก็คือกิจกรรม Truck Special Day นะครับซึ่งเราจัดกิจกรรมนี้เพื่อสำหรับรถลูกค้าขนาดกลาง และรถลูกค้าขนาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับเพียงลูกค้าทำการนัดหมายผ่านไลน์แฟนเพจ Facebook หรือว่าโทรเข้ามาทำการนัดหมายก็ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะและในส่วนของรางวัลนะคะ ของเราก็จะแบ่งเป็น2ชั้นนั่นเองนะคะโชคชั้นที่1นะคะ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือของชำร่วยต่างๆนะคะ ส่วนโชคชั้นที่2ของเราก็จะเป็นจี้ทองคำนะคะจี้ทองคำเราจะแจกทุกวันที่ 15 และวันที่ 31 ของเดือนมีนาคมค่ะ
จึงกงเฮงอีซูซุของเราเป็นศูนย์บริการมาตรฐานนะครับซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยและมีเครื่องมือเฉพาะสำหรับรถ6ล้อ10ล้อทุกรุ่นนะครับ
ค่ะส่วนในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าร่วมได้ทั้ง2สาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะสาขาสำนักงานใหญ่หรือสาขาแก่งคอยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ขวัญก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมที่สำนักงานใหญ่กันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์อีซูซุสำนักงานใหญ่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ สำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ามารับบริการสามารถนัดหมายเข้ามาได้ที่ศูนย์จุดสำนักงานใหญ่นะฮะแต่อยู่ตรงข้ามกับค่ายอดิศรก่อนเข้าตัวเมืองสระบุรีนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สะดวกที่ศูนย์อีซูซุแก่งคอยนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับถนนเลียบมิตรภาพก่อนเข้าตัวเมืองนะฮะ ครับสำหรับแคมเปญ Truck Special Day ของเรานะฮะจะเริ่มจากวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับ
ค่ะลูกค้าที่เข้าร่วมแคมเปญนะคะ ก็จะได้ทองคำทั้งหมด 4 รางวัล 2 สาขาเลยใช่ไหมคะผู้จัดการ
ครับถูกต้องครับและอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ